ตอนนี้ความสัมพันธ์กับพี่จอยเราเป็นไงบ้างครับ
คงยังจับจ้องเรื่องนี้อยู่เป็นไงบ้างครับ
คือไม่มีอะไรจริงๆ
เออ
คือหลาย คนจะชอบก็คือเราก็ดีใจที่มีคนแบบ
อืม
อินกับละคร
อืม
อินกับ อะไรอ่ะ จิ้นอะไรเงี้ยพอเราสองคนก็ดีใจที่แบบละครเราออกมาเนี่ยเราสองคนก็ตั้งใจเล่นทีมงานคนนักแสดงคนตั้งใจเล่นแล้วมันออกมาดีคนชอบเยอะเงี้ยฮะคนจิ้นเยอะคนอินเยอะเราก็รู้สึกว่าแบบ อาจจะเป็นหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเราสองคนเนี่ย ทำการแสดงออกมาได้ดีอะไรอย่างนี้แบบประสบความสำเร็จในเรื่องของการแสดงแล้วก็ดีใจ
แต่เหมือนแบบว่าพี่เบนซ์เขาก็เป็นแม่สื่อให้เรา
ด้วยความ
เบนมี
น่าจะเป็นด้วยความที่คือพี่ๆเขาก็ชอบเวลาที่เล็กกับพี่จอยอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้เหมือนกับว่าแบบ อยู่ด้วยกันแล้วอาจจะดูน่ารักเพราะว่าเล็กก็ชอบแกล้งพี่จอยนะพี่จอยเขาก็ชอบ เป็นคนที่แกล้งแล้วหัวเราะอะไรเงี้ยเขาคงชอบเวลาอยู่ด้วยกันมากกว่าอะไร
พี่เบนมีเชียร์ไหมครับ
ก็ไม่ได้เชียร์อะไรขนาดนั้นนะแต่ก็เห็นเขาก็ชอบมาแซวๆอะไรอย่างนี้มากกว่าไม่ได้ถึงกับเชียร์อะไรขนาดนั้น
คนกระแสคนเชียร์เราขนาดนี้เรารู้สึกอินตามบ้างไหมอะเล็ก
แต่คนเชียร์เยอะจริงๆคนอิน
เออ
คนพูดถึงเยอะจริงๆอะไรเงี้ย
พี่อะอินไหม
อะไรนะฮะ
พี่อะอินไหม
พี่ เล็กอินตามไหม
คนอื่นอะอินแต่ว่าพี่อะอินเปล่า
อินไหมคือ ยังไม่ได้อินขนาดนั้นแต่คือคนเราเนี่ยพอได้ยินมาเยอะๆแบบเนี้ยเราก็จะแบบ โอ้โหขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยก็แปลกใจเหมือนกันที่แบบ จะมีกระแสเยอะขนาดนี้มีแบบตั้งกลุ่มมีคนมาตั้งกลุ่มแฟนคลับมีแบบป้ายไฟมาอะไรเงี้ยดีใจ
มันมีข่าวว่าแบบว่าเราคบกันแล้วแต่ว่าเราแบบปากแข็งอยู่อะไรอย่างเงี้ยเรา
ไม่ใช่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 ไม่ได้คบกันฮะเป็นพี่น้องกัน
เออ
ถือว่าเป็นผู้หญิงที่สนิทมากที่สุดเลย
ก็ถือว่าสนิทเพราะว่าพอตอนถ่ายละครก็สนิทเพราะว่าเจอกันบ่อยใช่ไหมพอจบละครมาก็ยัง มีนัดกันไปกินข้าวกับกวนคันทองกับกวนเนี่ยฮะก็ไปเจอกันก็มีเจอกันบ่อย มีไป ร่วมงานด้วยกันบ้างไปทำงานด้วยกันบ้างเนี่ยเพราะว่าด้วยกระแสเนี่ยมันก็มีทำให้แบบมีงานออกมาอะไรเงี้ยมันก็ได้เจอกันบ่อยก็ถือว่าสนิท
โอกาสที่เราจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้มันมีมากน้อย
โอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ใช่ไหมผมว่ามัน ด้วยความแตกต่างของหลายๆอย่างอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ กับการทำงานปัจจุบันของเราสองคนมันก็ คือตอนนี้เราครับขอโทษ ตอนนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
เดี๋ยวขาไม่ขาย
อันนี้ร้อนหรืออะไร
เออ
ร้อน
ร้อนจริง
คือ ถึงไหนแล้วนะ
เอาโอกาสครับ
โอกาส ต่อไป
ก็
ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์
ยาก เพราะว่าด้วยความที่อะไรตอบมาเลยนะโอเคยากฮะด้วย
อ่า
<laughs> เดี๋ยวตลก
เอาใหม่เลยเอาใหม่
โอเค
สองสาม
ยากฮะด้วยความที่มันมีความแตกต่างอะไรหลายๆอย่างด้วยความหลายๆเรื่องแล้วก็เราทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ยแต่ว่าความจริงแล้ว ตอนนี้คือพี่จอยเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสนุกฮะเราอยู่ด้วยแล้วก็โอเค
เออ
happy
ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆมีเขวบ้างไหมคะ
คือเราไปกินข้าวด้วยกันเป็นกลุ่มอะไรนะไม่ได้แบบไปกัน2 ต่อ 2อะไรเงี้ยฮะเราไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นด้วย
เรื่องงานแหละครับมีโอกาสกลับมาร่วมงานกันอีกไหมครับ
ยากฮะยากเพราะว่า ซีซั่น2นี่ ต้องเป็นเรื่องของช่องกับพี่เอิญกับพี่ผู้จัดแล้วเพราะว่าเขาก็ต้องกดดันกันนะเพราะว่าพอภาคแรกเราออกมาแบบคนพูดถึงเยอะอะไรเงี้ยคนพูดชมเยอะอะไรเงี้ยถ้าเกิดภาค2ออกมาเนี่ยแล้วมันสู้ภาคแรกไม่ได้ก็จะโดนว่าอีก ก็เลยแต่ว่า คือบอกตรงนี้เลยครับเพราะว่าพี่ๆนักแสดงทุกคนเนี่ยพี่เบนซ์พี่วิกกี้พี่จอยเล็กเนี่ยแบบ
โกรธมากเลย
พร้อมจะเทคิวให้จริงๆถ้าเกิดว่ามีทำเป็นภาค2หรือว่าทำซีรีส์หรือว่าทำเป็นซิทคอมเพราะว่าพวกเราแบบตอนที่ไปถ่ายละครเรื่องนี้ฮะทุกคน happy มากไปแบบกองไปเฮฮากันอะไรเงี้ยก็อยากจะทำ
เหมือนตอนนี้ครับพระเอกช่องสามโดนจับจ้องแบบเป็นประเด็นแรงๆอะไรอย่างเงี้ยครับเรากลัวกังวลอะไรกับเรื่องพวกนี้บ้างไหมครับ
กังวลไหมฮะก็ ไม่ได้กังวล ใช่เพราะว่าเราก็ เล็กรู้สึกว่าเล็กไม่ได้ทำอะไรเสียหายสักเท่าไหร่ <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเสียหายก็
เราต้องมีแบบระวังตัวเองให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องดูแลตัวเองฮะต้องดูแลตัวเองต้องดูแลการวางตัวของตัวเองต้องแต่ว่าเล็กโชคดีที่มีแม่ก้อย มีผู้ใหญ่มีพี่ๆคอยแนะนำคอยตักเตือนอะไรอยู่แล้วก็เลยค่อนข้างสบายใจเรื่องนี้
เรื่องงานช่วงนี้เล็กๆมีเรื่องงานอะไรบ้าง
งาน
งานเล็กช่วงเนี้ยละครอ่ะ
ละครตอนนี้ถ่ายทางเดินแห่งรักกับทรายสีเพลิงอยู่ฮะใกล้จะปิดกล้องทั้งคู่แล้วซึ่งได้ ดูช่วงเนี้ยฮะสิงหานี่แน่ทรายสีเพลิงน่าเป็นช่วงสิงหาเพราะว่าใกล้จะปิดกล้องแล้วแล้วก็ กลางเดือนกรกฎาคมฮะจะมีหนังเข้าโรงเรื่องหนึ่ง ที่เล่นกับมินพิชยา